ย่า ถ้าลูด้าช่วยย่าเก็บขยะเสร็จแล้ว ลูด้าขอไปงานวันเกิดโนแอลนะ
ได้สิลูก เรารีบเก็บกันเถอะ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำเนาะดูดูสิอืมโอ้ย
โนแอล
เธอมาทำไมลูด้า
เราก็แค่อยากมาร่วมวันเกิดเธอเฉย
อีตัวก็สกปรกมีแต่กินขยะ ไปให้พ้นเลยนะ
ๆ งั้นสุขสันต์วันเกิดนะโนแอล
ลูด้า เราขอโทษนะ
โนแอลเอ้ย ใครเอาของขวัญมาวางไว้ให้นะลูก อ้าวอ้าว
อะไรเหรอปูเอ้าโอ้มีจดหมายด้วย น่ารักจังหึมีจดหมาย ลูด้า อ่ะ นี่เค้กวันเกิดเราเอามาให้
เธอให้เราจริงๆเหรอโนแอลโหเราไม่เคยกินเค้กวันเกิดมาก่อนเลยอ่ะโอ้ยน่ากินมาก
ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดมากเลยนะ มันน่ารักมากเลย เราชอบ
ของขวัญนั่นน่ะ เราต้องอดขนมตั้งหลายวันเลยนะ กว่าจะซื้อให้เธอได้อะโนแอล
เนี่ยเหรอ
อืมใช่
ต่อไปวันเกิดเราอ่ะ เธอมาได้เลยนะ ของขวัญไม่ต้องก็ได้ มันเปลือง
เคเลย เธอพูดเองนะ เราจะไปกินเค้กวันเกิดเธอให้เกลี้ยงเลยคอยดูสิอืม
เค้ก
เธอกินด้วยไหม
ลูด้า
Can't forget.